ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้าผมไลน์แมนนะครับ
ครับ
พอดีเอ่อร้านปิดนะครับคุณลูกค้าเปิดวันที่สี่ครับผม
โอ้มามันตัดตังค์ไปแล้วทำไงอ่ะ
คลิปนี้นะครับ จะพามาดูวิธียกเลิกออเดอร์ในกรณีที่ร้านปิดนะครับโอ้โซชิเป๋งแถมราคาดีด้วยนะ ร้านกดรับออเดอร์นะไม่รู้สาขาไหนกดรับให้นะครับแต่ว่าสาขานี้ปิด เนี่ยผมเดินมาผมเดินทางมาถึงที่ร้านแล้วนะครับร้านเขาอยู่ตรง ในปั๊มบางจาก ปั๊มบางจากในเมืองทองธานีนะครับ เมื่อกี้ผมโทรไปเอ่อร้านแล้วไม่มีคนรับสายนะครับร้านปิดนะ มาดูกันเลยดีกว่า แล้วใครเขารับสายวะ เฮ้ยแล้วใครเขารับออเดอร์วะ ร้านปิดนะเปิดวันอังคารที่สี่มกรานะครับ ขั้นตอนวิธีการยกเลิกงานครับตอนแรกนะครับผมโทรเข้าไปร้านเรียบร้อยแล้วนะ ไม่มีคนรับสายนะครับน่าจะเป็นเบอร์ของที่สาขานี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ โทรหาลูกค้าก่อนนะว่าแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าร้านปิดนะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำการยกเลิกออเดอร์ให้นะครับเดี๋ยวเผื่อ ซี เอส ก็จะตรวจสอบที่หลังนะครับว่า เราได้โทร confirm ลูกค้าไหมแล้วเรา เออ เออเขาจะถามเราก็จะดูว่าร้านเราปิดจริงไหมไอ้ร้านที่เรามาปิดจริงไหมนะครับเดี๋ยวผมโทรหาเออ ซี เอส แป๊บนึงครับ เฮ้ยโทษโทรหาลูกค้าก่อน
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้าผมไลน์แมนนะครับ
ครับ
พอดีเอ่อร้านปิดนะครับคุณลูกค้าเปิดวันที่สี่ครับผม
โอ้มามันตัดตังค์ไปแล้วทำไงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกเลิกให้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเงินน่าจะคืนเข้าในบัตรคุณลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ
โอเคครับงั้นก็ยกเลิกแล้วครับ
ครับ ได้ครับคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลูกค้าบอกว่ามันตัดตังค์แล้วทำยังไงเนาะไม่ต้องทำไงครับก็อธิบายตามคลิปเมื่อกี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมจะ มายกเลิกออเดอร์ก่อนนะ เอามา กดไปที่ขอยกเลิกงานนะครับแล้วก็ ดูหัวข้อนะครับ ร้านปิดอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ข้อสองร้านปิดนะครับกดต่อไป โอ้ยใครเนี่ย เดี๋ยวเราไปเซลฟี่หน้าร้านกันดีกว่าไป ตอนนี้ผมติดต่อทั้งร้านแล้วก็ติดต่อทั้งลูกค้าเรียบร้อยนะครับ กล้องหน้ากล้องหน้า เซลฟี่หน่อย ดู เสียร้านปิด รถจะเอาไปกินนะครับ คลิปก็ต้องถ่าย ดูร้านปิด โอเคได้รูปอ่าร้านปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวใช้รูปนี้นะครับส่งไป แล้วก็กดส่งไปเลยนะครับ ยืนยันขอยกเลิกยกเลิกงานแล้วไม่ใช่ยกเลิก <laughs> เรียบร้อยครับ ถึงยกเลิกงานติ้งมาเป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนง่ายๆไม่ต้องรอ ซี เอส ให้ยุ่งยากเสียเวลานะครับแล้วก็ไม่ต้องรอคิวในการติดต่อ ซี เอส นะครับ งานถูกยกเลิกไปที่เรียบร้อยนะครับก็ อย่างที่บอกไม่ต้องรอคิวนะครับแล้วเดี๋ยว เขาจะตรวจสอบเราย้อนหลังนะครับว่า งาน ถูกยกเลิกเพราะร้านปิดจริงไหมนะครับ แล้วเขาก็จะถามว่า เขาจะถามลูกค้าด้วยนะครับว่า เอ่อได้โทรมาบอกหรือเปล่านะ ถ้าข้อมูลตรงร้านปิดจริงๆเขาจะไม่โทรมาหาเรานะครับแล้วก็จะไม่ระงับแล้วก็จะไม่ระงับระงับสัญญาณด้วยนะครับเพราะว่าเราทำอ่าถูกต้องตามขั้นตอนที่เขาได้บอกมานะครับ เฮียบอลชน <laughs> เฮ้ย โอ้ยไปดอนเมืองเลยอ่ะ อือหือ ระหว่างทำคลิปไปออเดอร์ออเดอร์นะผมก็กดเลยนะเรียบร้อยบอลชอน ไม่รู้จะไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่างานเนี้ย ร้านปิดนะครับติดต่อร้านหนึ่งติดต่อลูกค้าครั้งที่สอง แล้วก็ ยกเลิกนะครับ เป็นที่เรียบร้อยสำหรับ งานนี้นะครับ โอเคจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปรับ โอ้โหบอนชอนอ่ะ ไปรับอาหารให้ลูกค้ากันที่ บอนชอนในหน้า Impact เมืองทองก่อนนะครับแล้วก็ มาเจอกันร้านต่อไปคลิปต่อไปนะครับเพราะว่า ปลายทางมันไป ดอนเมืองนะครับ แถวแถวสีกันแถววัดเวฬุวนารามเดี๋ยวผมจะ ไปสอยแถวนั้นนะผมไม่รู้ว่า จะได้ลั่นไกลออกไปถึงไหนนะ หรือไม่ก็ตีเปล่ากลับมาครับแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์นะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องไปมอบตัวที่บอนชอนก่อนนะครับ โอ้โห เห็นราคาเจ็ดสิบนะเลยเอา แล้วเจอกันใหม่ครับ ลั่นไป <laughs>